เด็กและเยาวชนคือความหวังของผู้นำท้องถิ่น นายกทวีปจูมั่น อบต.หัวไผ่ จังหวัดสิงห์บุรี ออกแบบกิจกรรมเรียนรู้พัฒนาเด็กเยาวชน ร่วมกับสรส.และมูลนิธิสยามกัมมาจล ที่เข้ามาเป็นเพื่อน ร่วมหนุน ร่วมคิด ร่วมทำ นำเครื่องมือแผนที่คนดีเข้ามาพัฒนาเด็กเยาวชนหัวไผ่จนเห็นผลดี ผู้นำท้องถิ่นมั่นใจ มาวันนี้พร้อมขยายผลจากฐานงานเดิม จับมือกันพัฒนาลูกหลานหัวไผ่ต่อในรุ่น2 เพื่อเป็นพื้นที่ต้นแบบแก่เพื่อนเครือข่ายองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภาคกลาง
เด็กเยาวชนเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของการเติบโตที่จะขึ้นมาดูแลท้องถิ่น ครับแล้วอีกอย่างปัญหาของเด็กเนี่ยณวันนี้โดยเฉพาะเรื่องยาเสพติดนี่ส่วนหนึ่ง แล้วก็ในเรื่องของการไม่เคารพผู้ใหญ่ในอีกส่วนหนึ่ง นะครับความก้าวร้าวเนี่ยมันเกิดแต่ถ้าเราทิ้งเขาเลยเนี่ยไอ้ความก้าวร้าวตรงนั้นเนี่ยมันก็ จะยิ่งเป็นเชื้อที่ลามไปทำให้การพัฒนา ตำบลเนี่ยยากขึ้นก็ไปเจอกับ มูลนิธิสยามกัมมาจลนะครับก็เลยได้นั่งคุยกัน แล้วก็เห็นว่า แทนที่เราจะทำคนเดียวเนี่ยกับการเราทำโดยมีพวกทำไปด้วยเนี่ย มันน่าจะดีกว่า
พอคุยแล้วนายกเห็นด้วยอะค่ะ เราก็เลย ตั้งตัวคณะกรรมการสภาเด็กเยาวชนขึ้น ในฐานะผู้ประสานของสรสเนะภายใต้การสนับสนุนของมูลนิธิสยามกัมมาจลนะคะ เราก็จะมาทำเรื่องของการประสานงานเชื่อมระหว่าง การพูดคุยระหว่างคณะกรรมการ ระดับนโยบายกับผู้ใหญ่ใจดี ให้มีเป้าหมายในการพัฒนาเยาวชนเนี่ยตรงกัน
โครงสร้างคณะกรรมการสภาเด็กและเยาวชนตำบลหัวไผ่ประกอบด้วยทีมผู้ใหญ่ใจดี คือกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน และสมาชิกอบต.ในท้องที่ นอกจากนี้ทางฝ่ายอบต.มีนักจัดการความรู้ชุมชนตำบลหัวไผ่เป็นพี่เลี้ยงคอยช่วยประสาน เชื่อมระหว่างอบต.ผู้ใหญ่ใจดีและสรส.เพื่อเคลื่อนงานพัฒนาเด็กเยาวชนในตำบลอย่างต่อเนื่อง
คือถ้าเราจะปล่อยให้เด็กเนี่ยเข้าไปตามลำพังเนี่ย เวลาเขามีปัญหาเนี่ย เชื่อว่าเขา บางกลุ่มเนี่ยจะแก้ปัญหาไม่ได้ นะ แล้วถ้าเขาแก้ปัญหาไม่ได้เนี่ยเขาก็ จะล้มเหลวในเรื่องของการทำงานกลุ่ม แต่ถ้าเรามีพี่เลี้ยงไปคอยให้คำแนะนำไปคอยประคับประคองเนี่ย จะเป็นการพัฒนาทั้งเด็กและพัฒนาทั้งผู้นำ ในหมู่บ้านนั้นด้วย
การออกแบบการเรียนรู้ สรส.นำเครือข่ายกระบวนกรภายนอกที่มีประสบการณ์ความรู้ด้านการจัดการเรียนรู้สำหรับเด็กและเยาวชนมาจัดค่ายพัฒนาน้องๆจาก 13 หมู่บ้านที่สนใจเข้าร่วม แม้จะอยู่ในตำบลเดียวกันแต่น้องๆหลายคนยังไม่คุ้นเคยยังไม่สนิทสนมกันค่ายครั้งนี้จึงออกแบบเพื่อกระชับความสัมพันธ์สร้างความใกล้ชิดผ่านเกมสนุกสนานพร้อมให้น้องๆฝึกคิดเกมฝึกพากลุ่มเล่นสันทนาการแบ่งกลุ่มซักซ้อมทำเพลงประกอบท่าเป็นที่ถูกอกถูกใจ ที่สำคัญน้องๆได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ผู้นำกิจกรรมควรเป็นอย่างไร ช่วยกันถ่ายเทความคิดกลั่นกรองออกมานำเสนอ
ก็คือเริ่มตั้งแต่การพัฒนาศักยภาพน้อง โดยฝึกอบรมให้น้องเนี่ย มีภาวะผู้นำมากขึ้นกล้าแสดงออกมากขึ้น โดยใช้ สันทนาการเป็นตัวช่วยน้องนะ เพราะถ้าน้องเนี่ย เราคิดว่าถ้าน้องอ่ะฝึกเรื่องของการนำเกมนำเพลงเก่งเนี้ย น้องก็จะสามารถ มี เรื่องของภาวะผู้นำมากขึ้นกล้าแสดงออกมากขึ้นค่ะ
ในระดับเครือข่ายก็เริ่มเดินหน้าตัวแทนเด็กๆเยาวชนจาก 5 ตำบลมาร่วมเรียนรู้กับน้องๆหัวไผ่นายกทวีปรับเป็นเจ้าภาพทั้งอาหารสถานที่วัสดุอุปกรณ์สำหรับจัดค่ายให้น้องๆทุกคนเก็บเกี่ยวแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันอย่างเต็มที่กับกิจกรรมที่ทางพี่ๆกระบวนกรคัดสรรมาให้น้องๆได้เล่นมาร่วมช่วยกันถอดเป็นความรู้ถอดเป็นประสบการณ์การวางแผนความคิดสร้างสรรค์การทำงานเป็นทีมความสามัคคีความพยายามความอดทนรู้จักให้อภัยตั้งสติสมาธิการรับฟังเพื่อนเหล่านี้ล้วนเป็นพื้นฐานสร้างนิสัยเป็นความรู้ที่ได้จากการปฏิบัตินำไปใช้ทำงานสร้างสรรค์ต่อในพื้นที่โดยค่ายครั้งนี้น้องๆแต่ละตำบลยังมีโอกาสนำเสนอตัวอย่างสิ่งที่อยากเห็นสิ่งที่อยากทำให้ทุกคนได้เรียนรู้เส้นทางเดินร่วมกันโดยมีพี่ๆผู้ใหญ่ใจดีในสังคมจากมูลนิธิสยามกัมมาจลมาให้กำลังใจน้องๆถึงถิ่น จังหวะก้าวเดินของเด็กเยาวชนตำบลหัวไผ่ในระหว่างเส้นทางการพัฒนานี้ นายกทวีปตั้งโจทย์ให้น้องๆแต่ละหมู่บ้านคิดโครงการที่อยากทำ โดยทีมสรส.และทีมนักจัดการความรู้ชุมชนลงพื้นที่ให้คำแนะนำใกล้ชิด
เราก็คือมาฝึกเรื่องของ คิดและเขียนให้มันเป็นโครงการที่สามารถทำได้จริงไม่เวอร์จนเกินตัวน้องเนี่ยค่ะให้สมมุติเรากำหนดเป้าหมาย3 เดือนน้องจะทำอะไรแค่ไหนยังไงให้เขากำหนดให้ชัดเจนนะคะ
น้องๆพร้อมมานำเสนอ นายกและคณะกรรมการร่วมเห็นชอบพร้อมให้การสนับสนุนพื้นที่ละ 2,000 บาทให้น้องๆได้ทำโครงการตามที่ฝัน
ทำไมเราถึงต้องให้เด็กแต่ละหมู่บ้านทำเนี่ยก็เพราะว่า ถ้าเราให้รวมเป็นจุดเดียวเนี่ยมันไม่ทั่วถึงประการหนึ่งประการที่สองเนี่ย ผู้ใหญ่บางหมู่เนี่ยก็อาจจะไม่รู้เรื่องเด็กว่าเด็กของตัวเองมาทำอะไรในตำบลเพราะมาทำนอกหมู่ แต่ถ้าเราส่งเสริมให้ลงไปทำในหมู่บ้านในพื้นที่เนี่ยผู้ใหญ่ในตำบลก็จะได้รับรู้ด้วย อีกส่วนหนึ่งเนี่ยเขาจะได้ นำสิ่งที่เขาทำเนี่ยไปเล่าให้พ่อแม่ฟังพี่ป้าน้าอาฟัง
น้องจอม สุภาษิตศรีเกิด เยาวชนบ้านอุดหมู่ 4 ในชีวิตประจำวันแบ่งเวลาเที่ยวเล่น ช่วยครอบครัวรดน้ำพืชผัก สัมผัสความสดชื่นจากธรรมชาติ เมื่อทำบ่อยๆ เกิดเป็นความสุขเล็กๆ โดยไม่รู้ตัว น้องจอมจึงคิดชักชวนน้องๆในหมู่บ้านทำโครงการครัวริมบึง ปลูกผักสวนครัวปลอดภัยจากสารพิษ
ก็ เห็นว่าปลูกผักมันดี ก็เลยชวนน้องๆมาปลูกผัก น้องๆก็เห็นด้วย แล้วถ้าผักมันโต ก็ สามารถนำผักไปจำหน่ายได้ มีเงินไปโรงเรียนได้ครับ
ทุกวันหยุดเสาร์อาทิตย์ ภาพที่เห็นชินตา น้องจอมขี่รถเครื่องคู่ใจ พร้อมอาวุธประจำกาย กระบวยรถน้ำ ไปรับเพื่อนๆ มุ่งหน้าไปสู่จุดนัดหมาย เช่นเดียวกับเด็กเยาวชนบ้านอุดอีกหลายคนที่ทยอยกันมาสมทบ ถึงที่หมายบึงบางกะเจ็ด น้องๆแยกกันทำตามหน้าที่ บางคนช่วยกันตักน้ำในบึงไปรดผักที่ปลูกที่ดูแลกันอย่างแข็งขันน้องๆอีกส่วนหนึ่งนั่งถอนหญ้ากำจัดวัชพืชกันอย่างเอาใจใส่ จากเมล็ดพันธุ์ที่ปลูกเพาะเจริญเติบโตเป็นผักงามอย่างที่เห็น
ผักพวกนี้สามารถกินได้ค่ะ แล้วก็ถ้าเหลือจากกินก็สามารถเอาไปขายได้ค่ะ
การปลูกการดูแลพืชผักให้เติบโตเป็นความรู้ติดตัวที่น้องๆสามารถนำไปสร้างอาชีพได้ และจากแปลงผักเล็กๆ แม้ในระยะเวลาอันสั้นนี้ แต่สามารถฝึกฝนให้เด็กเยาวชนน้อยๆกลุ่มนี้ รู้จักความอดทน ความพยายาม แบ่งเวลา แบ่งหน้าที่ ความรับผิดชอบ การทำงานร่วมกัน
ฝึกความพยายามความอดทนค่ะ เพราะว่า ดินเนี่ยดินเป็นไม่ใช่ดินปลูกโดยเฉพาะค่ะ ก็ต้องมาสับมาปะมา รดน้ำมาทำอย่างนี้ทุกวันค่ะมันก็ลำบากค่ะ ก็ฝึกความพยายามไปด้วย
ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ มีการรับผิดชอบขึ้น
สอนให้เรามีความสามัคคีกัน สามารถ ผ่านอุปสรรคต่างๆได้ครับ
ยามมีข้อสงสัยหรืออุปสรรคปัญหา น้องๆก็จะไปขอคำแนะนำจากผู้ใหญ่กาหลงโอภาส ผู้ใหญ่ใจดีที่คอยเฝ้าดูแลให้กำลังใจ พร้อมให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิด อย่างในวันนี้น้องๆไปปรึกษาว่าจะทำอะไรต่อดี ผู้ใหญ่ก็ให้คำแนะนำเรื่องการตลาด ช่องทางการขายผัก และถ้าน้องๆสนใจอยากจะปลูกพืชผักชนิดใดต่อ ผู้ใหญ่ก็พร้อมจะไปหาไปซื้อเมล็ดพันธุ์ดีให้
ก็รู้สึกดีใจดีกว่าเขาได้เที่ยวได้เตะโดยไม่มีสาระ เมื่อเขามีกิจกรรมอย่างนี้ก็สนับสนุน ให้การช่วยเหลือทุกอย่างเท่าที่จะช่วยได้และก็เอ่ยปากขอ
ก็มีความรู้สึก ตื้นตันใจครับ รู้สึกดีกับเขา ที่เขาทำช่วยเราทุกอย่าง อยากให้อบต.ช่วยทำปุ๋ยหมักครับ สามารถจะลดค่าใช้จ่ายเรื่องการใช้ปุ๋ยเคมีไปได้ และทำให้ไม่เป็นพิษภัยต่อตัวร่างกายด้วยครับ
คือแผนที่คิดอยากจะทำต่อ เพราะเริ่มสนุกได้มีเพื่อน ได้ช่วยกันทำ ได้เห็นผล เช่นเดียวกับกลุ่มน้องๆวัยใสบ้านข่อยใต้หมู่ 6 ที่เริ่มสัมผัสผลดี วันนี้น้องนุกอารีพรปูทอง นัดกลุ่มน้องๆมารวมตัวกันที่ศาลาอเนกประสงค์ ช่วยกันทำงานฝีมือ ประดิษฐ์ตุ๊กตาการบูนหอม
ก็เอาเยาวชนในหมู่ของเราค่ะ ก็มารวมตัวกันทำงานชิ้นนี้ค่ะ ก็เราจะแบ่งหน้าที่กันก็คือ คนนึงจะเป็นช่วยกันตัดผ้า อีกคนนึงช่วยกันเย็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อีกคนนึงช่วยกันประกอบตุ๊กตา ก็แบ่งหน้าที่กันทำอะค่ะ ให้เห็นว่าคือเด็กอย่างเราเนี่ยได้ สืบภูมิปัญญาจากรุ่นก่อนๆอะไรเงี้ย
เป็นรูปแบบการประยุกต์มาจากภูมิปัญญาชาวบ้าน ทำให้ตุ๊กตาการบูนหอมของน้องๆกลุ่มนี้ กลายเป็นสินค้าขายดี และกำลังถูกยกระดับเป็นผลิตภัณฑ์ประจำตำบล
คือตอนนี้คือนายกก็ บอกว่าให้ ทำโครงการเพิ่มว่าเราจะเอารายละเอียดอะไรบ้าง ในการทำกิจกรรมให้เด็กเสนอแนะขยายผลออกไปก็คือให้ขายเป็นเหมือนผลิตภัณฑ์ตัวแทนของตำบลหัวไผ่
ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์อะค่ะ แล้วก็การทำโครงการนี้ก็ สามารถให้เรามี ทำให้เราประกอบอาชีพได้ค่ะ ก็ภูมิใจค่ะ ก็คือไม่คิดว่าเรามันจะประสบความสำเร็จได้อย่างนี้ค่ะ พอถ้าเกิดทำได้แบบนี้ก็ดีใจแล้วก็